ในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ โทรหาป๊อกเท่านั้นนะ ลดไปอีก สองหมื่น บาท ราคาก็ถูกผ่อนก็ถูกนะครับ ผ่อนไม่ถึง สามพัน บาทนะครับ จะเป็นรุ่นไหนนะครับ
D Otto.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเซลป๊อกนะครับรถยนต์มือสองดีออโต้ยุทธคามาอีกแล้ว สาย Eco Car วันนี้นะครับพามาชมรถราคาก็ถูกผ่อนก็ถูกนะครับผ่อนไม่ถึง สามพัน บาทนะครับจะเป็นรุ่นไหนนะครับ รุ่นนี้เลยครับ นี่เลยคันนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นนะครับเป็น Nissan March นะครับ หนึ่งจุดสอง อี แอล นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว อี แอล หรือว่าตัวรองท็อปเป็นตัว Sport Version ด้วยคันนี้นะครับอ่าผลิตในปี สองพันสิบสอง แต่เป็น Sport Version ได้ Sport Version นี้เขาจะเป็นกุญแจรีโมท push start นะครับอ่าแล้วมีเซ็นเซอร์ให้นะครับตัวนี้แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยคันนี้นะครับคันนี้ที่เห็นนะครับที่ป๊อกบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถสีนะครับไม่ใช่สีดำนะลูกค้าเห็นอยู่มันจะเป็นสีม่วงนะครับจดในสีม่วงโดนแดดหน่อยก็จะออกเป็นสีม่วงชัดเจนเลยตัวนี้อยู่ในร่มมันจะเป็นสีดำนะครับส่วนคันนี้นะครับด้านหน้าของเขาไฟหน้าเขาตัวนี้มันจะแปลกเข้ามาเพราะว่าลูกค้าเดิมเขาเขาติดตัวครอบไฟมานะครับไฟหน้าไฮโดรเจนนะตัวนี้เป็นไฮโดรเจนกระจังหน้าของเขาปีสิบสองนะครับเขาจะมีจมูกแบบนี้เห็นไหมอ่าสวยโดดเด่นโลโก้ตัวนี้แล้วก็จะมีโครเมียมตัดเหมือนจมูกอ่ะอ่ารอเลยตัวนี้ญี่ปุ่นเลยนะหน้าญี่ปุ่นเลยสวยเลยไม่พอคันนี้นะคันนี้ได้มาพร้อมคันนี้ได้แม็กแม็กนี้ป๊อกจัดให้เลยเพราะว่าแม็กนี้แม็กใหม่นะจากโรงงานอันเดิมจะเป็นล้อกระทะตัวนี้ให้เป็นแม็ก Enkei ครับขนาด อาร์ สิบห้า ยางก็ใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบ ให้พร้อมเลยแล้วก็นี่มาข้างๆเขามีโลโก้ของเขาปีกนกแบบนี้สวยๆนะจะแตกต่างนะกับ Nissan March รุ่นอื่นระบบไฟฟ้าตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้า central lock แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าด้วยนะครับกุญแจตัวนี้ก็เป็น smart keyless อ่าเป็นกุญแจ smart keyless นะครับคันนี้จะขาดอีกอย่างนะถ้าใส่คิ้วเข้าไปนี้จะสวยเลยอ่าลูกค้าอยากได้ไหมได้แถมให้ได้ไม่มีปัญหานะครับและอีกอย่างมองเข้าไปก็จะสว่างหน่อยนะครับเพราะว่าคันนี้ฟิล์มมันหมดอายุการใช้งานแล้วอ่าอันนี้มันหมดอายุการใช้งานไม่เป็นไรที่นี่ป๊อกมีครบวงจรนะครับบอกก่อนว่าดีออโต้ยูทคาร์ของเรานะครับเป็นเครือเดียวกันกับสยามนิสสันอุบลราชธานีไม่ว่าจะเป็นติดฟิล์มนะครับของเรามีครบวงจรหมดเลยหรือว่าอู่สีอะไรครบหมดเลยไม่งั้นล่ะเราก็จะแถมให้ฟิล์มอ่าฟิล์มนี่ยังเดิมๆนะเดี๋ยวผมแถมให้ตัวนี้มาด้านหลังก็เหมือนกันนะครับล้อแม็กเหมือนกันเลยอ่าส่วนด้านท้ายคันนี้นะครับที่ว่าแตกต่างเขาจะมีอ่าจะเป็นตัวปลดล็อกสามารถมีปุ่มกดตรงนี้เลยเลยอ่าถ้าเป็น Sport Version นะครับตัวนี้นะครับส่วนด้านท้ายของเขาไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดไฮโดรเจนเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ได้ชุดแต่งครอบไฟมามันก็เลยสวยขึ้นและก็คันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์อ่าด้านหลังนี่เลยมีเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ให้รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็อีกอย่างสปอยเลอร์ข้างบนก็ติดมาให้สวยๆเลยคันนี้นะครับก็มีไฟดวงที่สามเนี่ย สวยๆเลยอ่าภายในของเขาสวยสะอาดดูดีมากวิบเลยสวยมากเลยคันนี้นะครับอย่างที่บอกไว้นะคันนี้นะครับป๊อกบอกก่อนเลยว่าราคานะครับราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาท ลูกค้าฟังไม่ผิด สองแสนเก้าพัน บาทเกียร์ออโต้แต่สำหรับวันนี้ในคลิปนี้เท่านั้นนะครับโทรหาป๊อกเท่านั้นนะลดไปอีก สองหมื่น บาท เอาไปลบเอาเองเลยลูกค้าไม่บอกว่าเท่าไหร่จาก สองแสนเก้าพัน เอาไปลบไปอีก สองหมื่น บาทให้ไปอีก สองหมื่น บาทไปลบเอาเองโอเคนะนะครับอ่าหรือว่าไม่เป็นเครื่องคิดเลขลูกค้ากดเอาเลยอ่าไม่พูดมากคันนี้นะครับมาก่อนได้ก่อนจองก่อนได้ก่อนสำหรับคันนี้เท่านั้นแล้วผ่อนล่ะคันนี้ผ่อนเท่าไหร่นะครับคันนี้จัดฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทลูกค้าครับหรือว่า สองพันห้าร้อย ผมว่าไม่ถึงด้วย สองพันแปดร้อย ประมาณ สองพันห้าร้อย อ่าเดี๋ยวดูเครดิตลูกค้าได้เลยประมาณ สองพันห้าร้อย ผมการันตีให้เลยอ่าค่างวดได้แม็กได้ยางเป็นกุญแจ ออปชั่นบอกเลยว่าออปชั่นไม่ธรรมดานะครับอ่าไม่พูดเยอะเราไปดูภายในกันไป ครับตอนนี้ป๊อกได้เข้ามานั่งในรถแล้วแล้วก็สตาร์ทแล้วนะครับคันนี้บอกนะไมล์ก็ไมล์แท้นะ สองแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ กิโลจอดณจุดนี้แล้วนะครับนี่เลยคันนี้นะครับภายในของเขานะครับเป็นระบบไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลล็อกหรือว่ากระจกนั่นเองอ่าเป็นระบบไฟฟ้าพับออโต้ได้เลยหลังจากเราล็อกรถปุ๊บมันก็จะพับออโต้นะกระจกกระจกก็เป็นกระจกออโต้นะครับนี่มี central lock อ่ามี central lock ให้ นี่เลยมี central lock ไม่ต่างกันเลยกับรถปี สองพันยี่สิบ ผมบอกเลยแค่นี้แหละอ่าแล้วกุญแจของเขาเป็น push start นี่ครับอยู่นี่เป็น push start อ่าอ่ะตัวนี้หลุดไม่เป็นไรรถมือสองมันมีอยู่แล้วมันจะให้สภาพเหมือนจิ๊กเลยเป็นไปไม่ได้อันนี้คือปุ่มมันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสั่งจากโรงงานให้เลยเพราะว่าเรามี Nissan อยู่แล้วอยู่นี้อะไรเรามีหมดเราไม่ต้องห่วงตรงนี้นะครับผมการันตีให้ก็คือสั่งอะไรจากโรงงานเลยก็จากศูนย์เลยเบิกให้เลยเบิกศูนย์ให้เลยแค่ปุ่มเฉยๆนะครับตรงนี้ปุ่มมันหลุดออกไปอ่ะส่วนเครื่องเล่นของเขารองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ อ่าตัวนี้นะครับสามารถเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้อ่าตัวนี้เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้แอร์เป็นระบบอ่า manual นะครับ อนาล็อกนั่นเองครับเป็น manual นะครับปรับเป็น manual นะครับ อ่าส่วนข้างล่างเขาก็มี power outlet ให้ตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็มี power outlet มีเก๊ะให้ด้วยนี่ เก๊ะอันที่สามอันที่สองนะครับตัวนี้ให้ อ่านี่ มีที่เก็บของมีที่วางแก้วเกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้อ่าเกียร์ออโต้มี shift speed อยู่ด้านข้างนะครับนี่อยู่ด้านข้างอ่าเวลาเรา อ่าอยาก เร่งแซงอะไรประมาณนี้ครับอ่าตรงนี้ก็ กว้างดีนะ เนี่ยกว้างดีนะครับ ดูสภาพเลยรถปี สองพันสิบสอง นะครับคันนี้ผมบอกเลยรถราคาไม่ถึง สองแสน ด้วยครับจะถึงไหมล่ะเพราะว่าผมลดไปแล้ว สองหมื่น เมื่อกี้มันจะถึงไหมล่ะมันไม่ถึงตอนแรกผมตั้งไว้ที่ สองแสนเก้าพัน บาทใช่ไหมอ่าราคาขายอยู่หน้าร้านวันนี้คลิปนี้นะครับ ไม่ถึง สองแสน อ่าผมกดให้ก็ได้เนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบสอง ลูกค้าครับอ่านี่ผ่อนเพียง สองพันห้าร้อย บาทอ่าลูกค้าไปถ้าเปรียบเทียบนะอย่าบูลลี่นะไม่ได้บูลลี่นะครับ อ่ารถยนต์กับมอเตอร์ไซค์นะ ผมก็นั่งรถแอร์สิครับผมมานั่งตากแดดทำไมอ่านี่นี่ดูเลยข้างบนเรามาดูรถกันต่อดีกว่าไม่พูดเยอะอ่าขนาดไม่พูดเยอะนะนี่ครับ ดูเลย เนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนเบาะนี้ของเขาก็เบาะเดิมนะครับกำมะหยี่เดิมๆไม่มีร่องรอยในการใช้งานเลยนี่ไม่ใช่ไปเปลี่ยนมาไม่ได้เปลี่ยนอ่าเรามาดูข้างหลังกันครับข้างหลังเขาก็สะอาดดูดีเห็นไหม เนี่ยนั่งได้กี่คนสามคนนั่งได้เลยสบายสบายและรุ่นนี้มันก็พับเบาะได้ด้วยเดี๋ยวผมพาไปพับเบาะด้านหลัง มาตัวนี้ไม่ไม่ใช่ว่าพับเบาะไม่ได้นะพับเบาะได้นี่ไงที่พับเบาะเขา ดึงปั๊บพับลงนี่ ดึงปั๊บพับลงขนของได้อะไรได้นี่เลย ตอบโจทย์มากเลยคันนี้ราคาไม่ถึง สองแสน บาทหาที่ไหนได้นะครับหาที่นี่แหละอ่าคลิปนี้ด้วยคันนี้ด้วยอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับว่าเครื่องเขาดีไหมเดิมไหมไปกันเลยไป มาครับเรามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันครับอันนี้เปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ นี่เลย ลูกค้าดูรถเดิมไหมเครื่องเดิมไหมเครื่องคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับอ่าบล็อกเดียวกันเลยนะครับ Nissan March หนึ่งจุดสอง ครับอัตราการสิ้นเปลืองละระหว่างรถป้ายแดงกับรถมือหนึ่งระหว่างตัวมือสองตอนนี้นะอัตราการสิ้นเปลืองเขาอยู่ประมาณ สิบแปด กิโลต่อลิตรลูกค้าครับนี่อ่าประหยัดผมบอกเลยขับในเมืองก็ประหยัดอ่านี่ดูเม็ดน็อตเดิมไหม เดิม body ด้านหน้ารับประกันนะครับรถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมมาแน่นอน นี่อ่าตรงนี้อ่าแบตแบตลูกเดิมปีหกห้าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้ใหม่เลยรับรถก่อนรับรถผมเปลี่ยนให้เลยนะครับแบตเตอรี่คานหน้าเดิมทุกอย่างนะครับแบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่แผงตรงนี้ไม่มีนะเพราะว่าอ่า มือหนึ่งป้ายแดงเขาก็ไม่ให้มารุ่นนี้นะครับอ่ะฝากไว้หน่อยนะสำหรับคันนี้นะครับคันนี้ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี แอล นะครับ อ่า Sport Version คันนี้นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทตอนแรกนะครับหน้าร้าน เอาไปอีก สองหมื่น ผมลดให้เหลืออยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเกียร์ออโต้ผ่อนเพียง สองพันห้าร้อย บาทเอาไม่เอาอยากได้ก็มาดูนะครับคันนี้โทรมาหาผมก็ได้ ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า สอง สาม สาม หก คลิปนี้เท่านั้นนะถ้าเห็นคลิปนี้แล้วมาเลยรีบมาเลยนะครับใครมาก่อนได้ก่อนก่อนปีใหม่นี้นะครับฝากไว้หน่อยนะครับ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี แอล นะครับอ่า Sport Version นะครับอ่าเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง สองพันห้าร้อย บาท ออกได้ทุกอาชีพ โทรมาเลยปรึกษาการออกรถนะครับ ฝากไว้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้หน่อยนะครับ อ่า เป็นกำลังใจป๊อกหน่อย ถ้าสิ่งไหนป๊อกพูดไปแล้วมันไม่ถูกกับสเปครถก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมขายสดขายจริงนะครับ อ่า สวัสดีครับ
D Auto.